คันนี้เป็น FC จังหวัดสุราษฎร์ครับ โอ้โห ใส่เพลาลอยของอู่ปาริชาตเพลาลอยครับ เพลาลอยแขน 30 ครับ โอ้โห ล้อมุดซุ้มเลยครับ เตี้ยแปกเลยครับ อยากจะได้ย่อๆ เตี้ยๆ ล้อมุดซุ้มก็ต้องเป็นเพลาลอยแขน 30 นะครับดูครับ โอ้โห โดนใจวัยรุ่นเลยครับ เพลาลอยแขน 30 ครับ ดู เตี้ยแปกเลยครับ นี่ครับ FC ของอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โอ้โห กำลังจะเดินทางกลับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ใส่เพลาลอยของอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับเพลาลอยงานสร้างครับ แขน 30 ครับ ช่วงล่างของลูกค้าในสุดจริงๆฮะเว้าคาซีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เตี้ยแปกเลยครับ โอเคครับ ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ FC จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ขอบคุณมากๆครับ